สวัสดีค่ะ Good morning.
Good morning เช้าแล้วนะคะ เมื่อวานเราเตรียมดีก้าตอนประมาณ4โมงกว่า ผ่านมาประมาณ 16 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ มันจะจบที่ประมาณ9โมงเช้าซึ่งเราต้องนับเวลาถอยหลังเนาะตอนที่เราจะทำงานเนี่ยมันจะได้พอดีเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาว่าเป็นยังไง นี่เห็นไหมเมื่อวานเราบักไว้เขาจะอ้าออกนะคะเราต้องดู texture เขาเวลาถอดออกนะคะเขย่าเบาๆนะคะอย่าทำให้หน้ามัน ยุยี่หรือยับนะคะ โอเค จริงๆทิ้งได้อีกประมาณ เพราะตอนนี้เวลาของโรสตอนนี้มันยังเพิ่ง9โมงเองเห็นปะ
อือหือ
จริงๆต้องอีกสัก40นาทียังได้ แต่ว่าอันนี้ให้ดูหน้าตา ช่วงนี้เราออกมานอกตู้เย็นเลย เขาจะได้แบบว่า เหมือนอย่างกับว่าเก็บลมเข้าไปในนั้นเยอะเลยเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในตู้เย็นถึง16ชั่วโมงก็ได้ถ้าเราจะรีบทำงานนะคะ ก็เอาออกมาให้เขาคลายไปนิดหนึ่งสัก40ชั่วโมงเอ้ย40นาทีหลังจากเนี้ย เดี๋ยวเขาก็จะมีลมขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วเราก็จะดมกลิ่นเขานะคะว่ามีกลิ่นหอมมันอ่อนหรือเปล่าของการหมักแล้วเราถึงจะเริ่มใช้งาน
อือหือ
แต่ดูจากตรงนี้เขาอ้าออกแล้วเนี่ยแต่ว่าเขา relax แล้วเขาคลายแล้วแล้วเขาพร้อมใช้งาน เดี๋ยวอีกประมาณ40นาทีเรากลับมาดูเขากันว่าเนื้อข้างในเขาเป็นยังไง